ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอที่จะฝึกให้นักเรียนตอบคำถามที่เราจะต้องตอบ yes นะ เน้นว่าตอบอ่าให้ give more information นะคะคือ yes ถ้า no แล้วจบ แต่ถ้า yes อะควรจะมี detail มากกว่า yes เพราะฉะนั้นหัวเรื่องคือ giving long and detailed answer giving คือให้ long ก็คือยาวๆ detail ตัว ed เป็น adjective ค่ะ แปลว่าที่มีรายละเอียด answer นะแทนที่เราจะตอบ yes ในคำถาม yes no question อย่างเดียวแล้วจบ เราก็ควรจะมีรายละเอียดให้เขาสักนิดหนึ่ง วันนี้ครูยกอ่าคำถามมาสามคำถาม ถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครถามเธอว่า do you like หมูกระทะ หรือ do you like Thai barbecue นะเรารู้จักกันอยู่หมูกระทะหรือ Thai barbecue style ก็คือปิ้งย่างสไตล์ไทยนะครูก็มีสำนวนแทนคำว่า yes มาให้ฝึกเฉยๆนะฮะ absolutely แต่ว่าแน่นอนเลย ฉันชอบอยู่แล้วนะฮะเราจบแค่นี้ไหมการสนทนาเราก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะฝึกเหมือนเราชวนกันคุยอะค่ะเราก็จะคุยยาวนิดหนึ่งถ้าเรารู้คำศัพท์ รู้ว่าเรียงยังไง เราก็จะผลิตภาษาที่เราสื่อสารได้ค่ะ ต่อไปอันที่สองคือ are you a mountain person? Mountain แปลว่าภูเขา คนชอบพูดว่าในโลกนี้เรามีอยู่สองประเภทใช่ไหมฮะ คนที่ชอบให้เลือกระหว่างไปภูเขากับทะเลจะมีอยู่สองประเภทนะบางคนก็ชอบภูเขาก็ให้เหตุผลมา บางคนก็ชอบไปทะเลก็ให้เหตุผลมา Are you a mountain person? นะการตอบ yes อาจจะ yes I am ก็ได้นะฮะหัวเป็นยังไงตอบอย่างนั้นนะ จะมา yes I do ในข้อสองไม่ได้นะคะ Sure thing อันนี้ก็เป็นคำตอบที่เขาตอบกันนะคะเป็นสำนวนตอบแทนคำว่า yes อันสุดท้าย have you ever watched a film more than twice? Twice แปลว่าสองครั้ง Have you ever บวก verb ช่องสามถาม asking for experience นะฮะถามว่าเคยไม่เคย เคย watch a film ดูหนังเรื่องไหนที่แบบว่ามากกว่าหนึ่งครั้ง คือตั้งแต่สองครั้งสามครั้งขึ้นไป การตอบ yes สำนวนก็ of course ก็ตอบได้นะเพราะฉะนั้นคำตอบ yes ที่ครูให้มาข้างบนเป็นของแถมนะ absolutely, sure thing, of course ก็แล้วแต่เราจะตอบ yes ธรรมดาก็แล้วแต่ ในประเด็นวันนี้คือเราจะตอบ yes แล้วมี detail ให้คนที่เราคุยด้วยอย่างไร อ่ะทีนี้มาดูนะคะ วันนี้นะตัวหนังสือสีดำอันสุดท้ายนักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องหมายคอมมาแล้วมีคำว่า which ขึ้นหน้า เป็นที่ถ้าเราเขียนนะเราจะมีเครื่องหมายคอมหน้าคอมมาข้างหน้านะฮะประโยคสีดำทั้งหมด แต่ถ้าเราพูดเราก็พูดไปเลยนะ วันนี้เราจะฝึกวิธีการให้ detail คือเป็นหนทางหนึ่งวิธีการหนึ่งที่เราจะพูดนะคะอ่านักเรียนมาดูคำคำถามแรก Do you like หมูกระทะ Absolutely, my friends and I นะเราก็จะคุยต่อยาวๆนะ อันนี้ก็ก็ให้จำไว้ครูเหมือนครูบอกไปแล้วเนาะเมื่อเมื่อไหร่ที่เรียนใช้ฉันและใครอ่ะ ฉันเราต้องให้เกียรติคนที่มากับเราไว้ข้างหน้านะคะถึงแม้เราจะแปลว่าฉันกับแม่ฉัน ฉันกับเพื่อนฉัน แต่เวลาเวลาเขียนให้เอาฉันไว้ที่สองนะ My friends and I enjoy เป็น verb ใช่ไหม enjoy อะไร enjoy การ cooking หรือว่าสไตล์หมูกระทะเราก็ต้องปิ้งย่างแล้วคุยนะ talking to each other ครูจะมีคำเน้นนิดนึง especially เราพูดได้ on weekends โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์น่ะม่วนกุ๊บเลยนะฮะ which is popular among teens like us คำว่า which is popular among teens like us เป็นคำขยาย เป็นประโยคที่เราเรียกนักเรียนมันไม่ได้เป็นประโยคคำถามนะ มันเป็น clause clause คืออนุประโยค ที่นำหน้าด้วยหัวรถจักรประหลาดประหลาดเหมือนที่ครูพูดใช่ไหมเขาเรียกว่า relative clause ทั้งหมดสีดำขยายสิ่งที่พูดมาสีแดงทั้งหมด ว่าการกินหมูกระทะเนี่ยมันฮิตมัน top hit กันในหมู่วัยรุ่นอย่างพวกเรา which แต่งเหมือนประโยคบอกเล่าค่ะ which เหมือนประธานที่ซึ่งคือเนี่ยการกินหมูกระทะเนี่ยเป็นไง is popular ดังนะหรือมีชื่อเสียงหรือเป็นที่ top hit กัน among teens like us นะไม่ใช่ประโยคคำถาม แต่เป็นการที่วางแทนคำพูดด้วยคำว่า which relative pronouns นะที่ซึ่งก็คือที่ซึ่งที่ซึ่งหมายความว่าเราจะขยายสิ่งที่ไม่ใช่คนค่ะ เราใช้ which เนาะถ้าเป็นเรื่อง relative pronoun ต่อไป Are you a mountain person? Are you a mountain person? เธอเป็นคนที่ชอบภูเขาใช่ไหม ถ้าเราเป็นคนที่ชอบไต่เขาปีนเขาไปเข้าแคมป์ go camping เราก็บอกว่า sure thing I love ก็ได้ I like going hiking คำว่า hike H I K E มันจะมาพร้อมกับการปีนเขาใช่ไหมฮะ เดินเขา แปลว่าเดินป่านะฮะ hiking hike แปลว่าเดินระยะทางไกล especially during this times of year โดยเฉพาะถ้าชวนไปเขานะนะไปเดินท่องป่าไปสูดอากาศกันเนี่ยเฉพาะช่วงตอนเนี้ยเลย during แปลว่าระหว่าง this time this of year ช่วงเวลานี้เลย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่า which is a good idea คือการชวนไปเดินเขามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นไอเดียที่ดีเลย to escape escape แปลว่าหนี พี เอ็ม ทู point five อ่าไม่ใช่ประโยคคำถามแต่เป็น relative clause คืออนุประโยคที่แทรกออกมาเพื่อจะขยายสิ่งทั้งหมด ขยายอะไรขยายการไปภูเขานั่นเองนะ which เหมือนประธานคือสิ่งที่พูดทั้งหมด is ก็เป็น verb เรียงเหมือนประโยคบอกเล่า ต่อไปค่ะ next Have you ever watched a film more than twice? อ่านักเรียนใครเป็นคอหนังคงจะมีหนังสักเรื่องสองเรื่องที่เราชอบแล้วเราสามารถดูได้อีกรอบที่สองรอบที่สามเพื่อเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะบางทีเราก็จะพลาด ยิ่งเป็นหนังที่มีซับไตเติลเราก็จะเหลือบตามมองไม่ทันใช่ไหมถ้าเราดูแต่บุคลิกท่าทาง character ของตัวแสดงเราก็จะลืมดูคำแปล นะเพราะฉะนั้นคนนี้ตอบว่า of course อันนี้ครูเองครูก็เอาข้อมูลของครูมา of course หรือ absolutely เคยแน่นอนนะคะ The film called นะครูก็ให้รายละเอียดเลยว่ามีหนังเรื่องหนึ่งนะที่ถูกชื่อเรียกของมันชื่อว่า Spirited Away นะฮะ Spirited Away เป็นหนังการ์ตูนญี่ปุ่นนักเรียนที่มันมีพ่อแม่ลูกขับรถพากันไปเที่ยว สวนสนุกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะนะเข้าไปแล้วมันก็เหมือนเป็นศาลเจ้า พ่อแม่เขาไปกินอาหารเขาก็กลายเป็นหมูเป็นปีศาจเป็นอะไรเงี้ยสนุกมากเลยนะคะนักเรียนนะเป็นหนังตอนเดียวจบ Spirited Away is my fav ภาษาพูดเราก็จะย่อคำว่า favorite ที่แปลว่าที่ชอบเป็น fav ก็ได้ เป็น adjective เนาะนักเรียนนะ animated Japanese โอ้ขยายคำว่าฟิล์มตัวเดียว ฟิล์มของ Japanese เป็นหนังการ์ตูน animated และเป็น my favorite which is which แทนอะไร which ก็คือหนังเรื่องนี้ค่ะ มันจะซ้ำกันกับข้างหน้า which is really entertaining entertaining เป็นกริยาพวกพิเศษเมื่อเติม ing กลายเป็น adjective แปลว่าน่าจะลงใจน่าเพลิดเพลินคือดูแล้วเพลิน with ทำไมเพลิน with imaginative plot มีเค้าโครงเรื่อง plot แปลว่าเค้าโครงเรื่องที่มันเป็น imaginative มีเป็นจินตนาการ สนุกมากเลยนักเรียนลองไปดูนะ Spirited Away ต่อไป ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดซึ่งจะมีหน้าเดียวนะนักเรียนฟังครูเฉลยเลยเนาะทีนี้ครูก็ให้คำถามมาสามคำถาม your turn แล้วล่ะ สมมติมีคนมาถามนักเรียนบอกว่า do you like tea เป็นคนชอบกาแฟไหมล่ะเอ้ยโทษทีชอบชาไหมอ่าเราอาจจะเป็นชอบชาชา เดี๋ยวนี้มีชาเยอะแยะนะชาเขียวชามัทฉะ sure thing คุณก็เอาเลียนแบบเมื่อกี้อ่าทีนี้เรามาขยายนิดนึง ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะเป็นการที่ต่อท้ายข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้างบนเลยค่ะนักเรียนเป็นการ give detail แต่สำหรับอ่า relative clause หรือคำที่ขึ้นต้นด้วย which เนี่ยนะคะ แล้วอยู่ข้างหลังประโยคขยายทั้งหมดเนี่ยขยาย whole sentence น่ะมันอาจจะสลับกัน คือก็ต้องให้มัน challenging ให้นักเรียนเลือกนิดนึง เราไม่ใช่จับแปะได้เลยนะ แต่ข้างหน้ามันมันคือคำตอบของแต่ละข้ออ่ะ Do you like tea? Sure thing แน่นอน I usually drink it more than two cups a day อ่าดื่มมากกว่าสองแก้วสองถ้วยต่อวันนะเราเนี่ยนะถ้าเป็นภาษาเขียนเราก็คอมมาพร้อมที่จะใส่ which ขึ้นหน้า แต่ภาษาพูดเราก็ไม่ต้องพูดคอมมาเราก็พูดไปเลย which เอามาดูซิ which ตามด้วย verb เลยใช่ไหมคะ frustrated เป็น verb ที่แปลว่าทำให้เวลาเติม ed นะอาจจะมันสิ่งผ่านมาแล้วเนาะ frustrated ทำให้ใคร mom แม่ของเราหงุดหงิดทำให้หงุดหงิดทำให้โมโหทำให้หัวเสีย a lot หงุดหงิดมากด้วย เอ๊ะ การกินชาสองแก้วเกี่ยวกับแม่หงุดหงิดไหม ไม่เอานะต่อไป which always make my day สำนวนคำว่า make my day ครูให้หลายครั้งแล้ว อาจจะพูดพูดอาจจะพูดคำว่า made my day ก็ได้ แปลว่าสิ่งข้างหน้าทำให้วันของวัน ทั้งวันของฉันเป็น happy day a nice day a great day เป็นวันที่ดีที่สุดที่สนุกที่มีความสุข กินกาแฟสองแก้วทำให้ made my day ข้อนี้ก็อาจจะใส่ก็ได้ถ้าไม่ถ้าถ้ามันคำตอบมันสามารถที่จะมากกว่านี้นะคะนักเรียนแต่ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกหรือเปล่าอ่ะมาดูอันสุดท้าย which means นะใช้แบบนี้ก็ได้ mean ตัวนี้แปลว่าก็หมายถึงการทำข้างหน้าก็หมายถึงต่อไปเป็น clause เป็นประโยค I must ฉันจะต้อง count แปลว่านับ count the sheep sheep แปลว่านับอะไรคะ <laughs> นับแกะนะคะ to sleep นะฮะต้องนั่งนับแกะหนึ่งตัวแกะสองตัวไม่รู้คนไทยนับอะไรนะ แต่ของฝรั่งเขาจะนับแกะใช่ไหมของเรานับอะไรของเราคงจะนับหนึ่งสองสามนะคะเรียนนะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็น choice นะคะสำหรับข้อหนึ่งต่อไป Are you a dog lover? เธอเป็นทาสหมาไหมนะชอบเลี้ยงหมาใช่นะคะเราเป็นทาสสุนัข Absolutely ฉันเป็นทาสสุนัขเลยทาสหมา I really like เห็นไหมเราใช้คำว่า like เฉยแต่เราจะใส่ดีกรีนะคะ I really like ชอบมาก when ตอนไม่ได้แปลว่าเมื่อไหร่ ตอน they ก็หมายถึงหมา walk up to me making เดินมาหาฉันแล้วทำอะไรบ้าง มาสบตา making eyes contact and wagging their tails นะฮะกระดิกหางให้นะฮะเนี่ยนะ which เกี่ยวกับ mom ไหม mom จะโมโหไหมไม่เอา นี่หรืออันที่สอง which always make my day นะเจอหมาคุยกับหมาวันนั้นฉันก็happy ไปทั้งวันก็คือทาสหมา ต่อไปข้อสาม Have you ever peed the bed? อันนี้น่าสนใจนะคะ บางคนเขาใช้คำว่า wet ที่แปลว่าเปียก the bed wet my bed wet the bed pee มาจากคำว่า p w e แปลว่าฉี่นะ peed the bed ฉี่รดที่นอน of course ใครๆก็เคยโดยเฉพาะตอนเด็กๆ ใช่ไหมคะ I always did it when I was very young ตอนอยู่ประถมนะฮะใครไม่เคยฉี่รดที่นอนมั่งนะ which เหลืออันสุดท้าย frustrated mom a lot แม่เป็นคนซักผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ พอเห็นเราฉี่เนี่ยเขาก็ต้องเป็นภาระเขาใช่ไหมคะเขาก็ต้องโมโหอ่าตรงนี้ก็ขยายทั้งหมดเลย หวังว่านักเรียนคงเอาไปใช้ได้นะ ฝึก relative clause พยายามเอาให้มันคำข้างหลังให้มันแบบอ่า affect ข้างหน้านะคะกระทบเช่นจะโมโห จะทำให้ฉันเพลิน จะทำให้ฉันมีความสุข จะทำให้ฉันอะไรก็แล้วแต่ลองไปฝึกมานะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์มากกว่าคำตอบว่า yes หรือ absolutely เฉยๆ แล้วก็เดินหนีนะคะนักเรียนเราก็ต้อง give more detail ให้คนที่เราพูดด้วย สวัสดีค่ะ